ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการ ทิดบ้วนชวนคุยยามเย็น สนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพ มั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังกำลังฟังเสียง ทิดบ้วนบางประมา ทิดบ้วนบางประมากำลังคุยกับท่านตอบปัญหาท่าน เรื่องการปลูกหญ้า แล้วก็เน้นไปที่พันธุ์เนเปียปากช่องหนึ่ง ทีนี้มันก็มีหญ้าอีกพันธุ์หนึ่งครับที่คนนิยมปลูก คือเนเปียปากช่องหนึ่งเนี่ยมันไปปลูกได้ที่ ดินระบายน้ำดีทนแล้งดีแต่ไม่ทนน้ำท่วม แต่ถ้าหญ้าถ้าจะปลูกในที่ดินที่มัน ฉ่ำน้ำหน่อยนะครับอันนี้อาจจะต้องไปพิจารณาหญ้าแพงโกล่า นะครับ วิธีการปลูกหญ้าแพงโกล่าหญ้าแพงโกล่านั้นเป็นหญ้าที่มีอายุหลายปีนะครับ เป็นต้น กึ่งตั้งกึ่งเลื้อย ลำต้นเล็กไม่มีขนใบเรียวยาวนะฮะมองไปไกลๆนี่มันจะเหมือนกับหญ้าในนาหรือว่าจะเป็นต้นข้าวไปเลยนะครับมันจะทอดนอนไปตามพื้นดินแล้วก็จะแตกรากหนอ นะฮะตามข้อต้นอ่อนตั้งตรงขึ้นมา พออายุมากขึ้นลำต้นก็จะทอดนอนไปตามพื้นดิน ก็จะมีความยาวอยู่ที่ประมาณสัก สี่สิบถึงประมาณหกสิบสี่เซนติเมตร มีประมาณเจ็ดถึงสิบสามปล้อง นะปล้องก็จะยาว สามถึงแปด เซน เนี่ยครับ เป็นหญ้าที่จัดว่า ทนต่อน้ำขัง แล้วที่ผมเห็นเขานิยมทำกันก็คือว่า นิยมเก็บเกี่ยวมาแล้วทำเป็นหญ้าแห้ง ท่านไปดูตามศูนย์การค้า เขาขายหญ้าใส่ถุงเป็นหญ้าแห้งๆนะให้เอาไปให้กระต่ายกินอะไรนั่นแหละ อันนั้นแหละครับคือหญ้าแพงโกล่า ก็จัดว่าเป็นหญ้าที่สามารถเจริญเติบโตได้ดีนะฮะก็ต้องการ น้ำฟ้าน้ำฝน นะจะเจริญเติบโตได้ดีมากถ้าดินนั้นชุ่มน้ำ ชื้นๆแฉะๆและจัดว่าเป็นหญ้าที่ทนต่อน้ำท่วมขังได้พอสมควรแต่ก็ควรจะจัดให้มีระบบระบายน้ำให้ดีเพราะฉะนั้นเวลาเขาปลูกหญ้าแพงโกล่าเนี่ยนะครับ เขาก็จะเตรียมดินเหมือนกับเวลาเราทำนา นะครับทุกอย่าง นะเสร็จแล้ว พอ พอก็เรียกทำเทือกเราทำเทือกเหมือนทำนาหวานแบบนาหวานน้ำตม ที่เน้นว่าเป็นนาหวานน้ำตมก็เพราะว่าการเตรียมดินในการทำนาหวานน้ำตมนั้น เวลาเราเตรียมเทือกเตรียมที่ เราต้องปรับเทือกปรับที่ให้เรียบ แต่อย่างนาดำนาหวานไม่จำเป็นต้องเรียบ นะ หญ้าแพงโกล่านั้น เวลาเตรียมเทือก ก็เตรียมเทือกพื้นที่ให้เรียบ ก็จะดีมาก นะครับ อ่าแล้วก็ปรับ ระดับน้ำไว้ที่ สิบถึงสิบห้า เซน ท่อนพันธุ์ที่เราจะใช้ปลูกนะครับ เราจะใช้ประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย กิโลกรัมต่อไร่ โดยหว่านท่อนพันธุ์ไปให้ทั่วทั้งแปลงโปรยไปเลย นะเสร็จแล้วก็นาบ กดท่อนพันธุ์เหล่านั้นให้จมน้ำด้วยท่อ พี วี ซี หรือจะเป็นท่อเหล็กนาบก็แล้วแต่สรุปว่าลูบท่อนพันธุ์เนี่ยให้มันจมมิด ลงไป ในเทือก นะฮะแล้วก็แช่ทิ้งไว้ประมาณหนึ่งสัปดาห์ พอหนึ่งอาทิตย์ผ่านไปแล้ว เราก็ระบายน้ำออก นะฮะระบายน้ำออกนะครับ ท่อนพันธุ์ก็จะสัมผัสกับผิวดิน ระบบราก ก็จะเริ่มเจริญเติบโต นะฮะ รากหญ้าก็จะเริ่มงอกนะครับเราก็ทิ้งไว้ ประมาณสามสิบวัน หญ้าจะสูงขึ้นมา สิบถึงสิบห้า เซนติเมตรเราก็ปล่อยน้ำเข้าไปขังไว้สักสองวัน แล้วก็ระบายน้ำออก นะครับขณะที่ดินแฉะเราก็ใส่ปุ๋ยสูตรเสมอ สิบห้า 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 อัตรา ยี่สิบห้าถึงห้าสิบ กิโลกรัมต่อไร่ แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้สัก หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ แล้วก็ให้น้ำ อีกครั้งหนึ่งพร้อมกับใส่ปุ๋ยคราวนี้เราปรับสลับไปใช้ยูเรีย สิบ กิโลกรัมต่อไร่ หลังจากการปลูกประมาณ หกสิบ วัน เราก็สามารถที่จะเริ่มตัดหญ้าแพงโกล่า นะครับ เอาไป ส่งขายกันได้แล้ว อันนี้ ถ้าที่ลุ่มเราปลูกหญ้าแพงโกล่าแบบนี้นะ แต่ถ้าเป็นที่ดอน ถ้าที่ดอนต้องรอช่วงฝนชุกๆครับ ซึ่งปกติ ถ้าอากาศมันไม่ไม่วิปริตนะ มันก็ควรจะอยู่ในราวพฤษภามิถุนา นะครับเพราะว่าหญ้าจะได้รับ น้ำฝน ทำให้หญ้าตั้งตัวเร็วเราก็เตรียมดินเหมือนพืชไร่ทั่วไปนะครับ นะใช้รถ ผานสามผานสี่ ไถดะไถแปร แล้วก็เอามาไถพรวนด้วยผานเจ็ด นะครับ ใช้แล้วก็ไถพรวน โดยใช้รถไถติดจอบหมุนตีนเป็ด นะครับ ไถ ทวนทิศทางไป ก็จะทำให้ดินนั้นย่อยสลาย ถ้ามีปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักใส่ได้สัก หนึ่งถึงสอง ตันต่อไร่ ก็จะดี นะฮะท่อนพันธุ์ ก็ใช้ประมาณ สองร้อยห้าสิบ ถึง สามร้อย กิโลกรัม ต่อไร่ที่เราใช้ท่อนพันธุ์ สองร้อยถึงสามร้อย กิโลกรัมต่อไร่นั้นก็คือว่า พอหลังจากเราไถพรวนแล้วนะครับเราก็ชักร่อง ห่างห่างกันสัก สามสิบเซนติเมตรต่อร่อง ลึกประมาณสักสิบเซน แล้วเราก็วางท่อนพันไป สามถึงห้า ท่อน เรียงต่อกันเป็นแถวเลยนะครับ แล้วก็ใช้ดินเนี่ยกลบเล็กน้อยให้เหลือส่วนยอดไว้นิดหน่อยเหยียบให้แน่น นะฮะก็ เสร็จเรียบร้อยนะครับ หลังหว่านเสร็จเรียบร้อยเราก็เอารถ นะติดผลานพรวนเนี่ยนะพรวนกลบทั้งแปลงเลย นะโดยไม่พรวนกลบให้มันลึกมากเอาแค่สักสิบเซนก็พอ นะครับหลังจากนั้นให้ความชื้น หนึ่งถึงสอง อาทิตย์ ห้าถึงเจ็ด วันนะครับมันก็จะเริ่มแตกต้นอ่อนออกมาให้เราได้เห็นนะฮะ เพราะฉะนั้นเดือนแรกเราก็รักษาความชื้นไว้ นะครับเนื่องจากว่ามันเป็นหญ้าที่ต้องการความชุ่มชื้นสูงก็ต้องหมั่นดูแลเรื่องเกี่ยวกับความชื้น ปุ๋ยนั้นเราใส่สิบห้า สามตัว นะสลับกับ สี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์ นะครับ ก็ตามที่บอกไปแล้ว ทีนี้หลังจากที่เราตัด นะหลังจากที่เราตัดหญ้าไปแล้ว นะครับ เราก็ต้องมีการใส่ปุ๋ยเพิ่มเติมด้วย นะครับ ถ้าเป็นหญ้าแพงโกล่าเนี่ยสิ่งที่ผมอยากจะย้ำ นะก็คือเรื่องของการ กำจัดวัชพืช ถ้าท่านเตรียมดินดีเหมือนอย่างกับทำนามีการฉีดยาคุมไว้เรียบร้อย นะครับหรือว่าหลอกให้หญ้าขึ้นมาไถกลบอะไรก็ ว่าไป นะครับ ก็สามารถที่จะ ทำให้ต้นเนี่ยมันเจริญเติบโตดี เราจะตัดหญ้าแพงโกล่าได้เมื่อ หกสิบ วันครับ หกสิบ วันหลังปลูก และครั้งต่อๆไป ตัดได้ทุก สามสิบ วันถึง สี่สิบห้า วัน นะอยู่ที่ช่วงฤดู ถ้าหญ้าโตเร็ว ตัด สามสิบ วัน ตัดให้สูงจากพื้นดิน ห้าถึงสิบ เซนติเมตร การตัดหญ้าแพงโกล่า แต่ละครั้ง นะจะได้น้ำหนักประมาณ สามพัน ถึง สี่พัน กิโลกรัมต่อไร่ และก็จะได้ผลผลิตเป็นน้ำหนักแห้งประมาณ แปดร้อย ถึงประมาณ หนึ่งพันสองร้อย กิโลกรัมต่อไร่ นะครับ นี่เพราะฉะนั้นหนึ่งปีเราก็จะตัดหญ้าได้ประมาณ หกถึงแปด ครั้ง พี่น้องครับ หญ้าแพงโกล่านั้น ทำราคาดีเหลือเกิน เวลาที่ไปอยู่ร้านขายอาหารสัตว์ที่ในเมือง นะครับใส่ถุงเล็กๆถุงละห้าสิบบาทถุงละร้อย แต่ท่านจะปลูกหญ้าขายท่านก็ต้องคำนึงถึงเรื่องตลาดครับนี่ของทุกอย่างในสุดท้าย มันไปเสร็จที่การตลาดหมดนะครับอ่ะท่านผู้ฟังเป็นแฟนรายการที่เคารพครับเอาเป็นว่าถ้าเป็นผมนะ ถ้าท่านอยู่ที่ลุ่มปลูกแพงโกล่า แต่ถ้าอยู่ที่ดอน ก็ปลูกเนเปียปากช่องหนึ่ง แต่ถ้าอยู่ที่ดอนจะปลูก แพงโกล่าก็ได้แต่ต้องให้น้ำ ถึงถึงหน่อยมันถึงจะเจริญเติบโตได้ดีนะครับและนี่ก็คือคำตอบของท่านเรื่องหญ้าเนเปียและก็แพงโกล่าครับ ท่านผู้ฟังครับ ถ้าท่านสงสัยเพิ่มเติมนะครับ ส่งถึง จดหมายนะ ทิดบ้วนบางประมาตู้ปนสิบสองกำแพงแสนนครปฐมเจ็ดสามหนึ่งสี่ศูนย์ถ้าส่งไลน์ก็ ไอ ดี ไลน์นะครับ แอท ไซน์ บี ยู เอ เอ็น สองสี่เก้าสี่ ท่านจะสั่งซื้อ ฟิโปเนกกำจัดปลวกทั้งในไร่นาและในบ้าน นะครับก็สั่งมาได้ทาง ไอ ดี ไลน์ สั่งซื้อ โอโลซอยอัลตร้า ที่จะไปราดรถเพื่อที่จะให้น้ำซึมลงดินได้ดีก็สั่งมาได้ หรือจะเป็น พรีแอม สาร กำจัด แมลงหวี่ขาว แล้วก็เพลี้ยแป้งนะแมลงปากดูดต่างๆนะครับเป็นสารอินทรีย์ใช้ได้ทั้งระบบเกษตรอินทรีย์แล้วก็เกษตร จี เอ พี นะครับ วันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับฟังรายการครับ
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร